สวัสดีครับผม นี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาเอ่อเจ้าสองร้อยครับ หรือว่า เอส เค ครับสองร้อยรุ่นแปด หรือว่าเจ้ายักษ์เขียวของป๋าใหญ่ครับ นี่วันนี้เดี๋ยวจะไปกู้เจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยครับพอดีเอ่อ เสคริตไปรับงานชั่วโมง จมนะพี่น้องไม่รู้ว่าจมลึกขนาดไหนเดี๋ยวผมไปดูก่อน ว่าผมเพิ่งมาจากทำงานนี่ ได้ยินข่าวว่า รถจม
ผ่านผ่านเลย ว่าเบอร์อยู่ไทยตีโอโดยบอลตี นู่นน่ะ โดยอูเนาะ
ไปไหนอีก ก็โดย อ๋อ หยาบเมนจอดนานเกิน
นี่โน
เออ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนจมลึกขนาดไหนหัวหน้า
ไม่อยู่ครับ
ลึกอยู่ลึกอยู่นี่คือลึกขนาดไหนอ่ะ
โอเคครับ
งือ ลึกปันหัวเก่งอ่ะยับเมน นี่ว่าลึก จมเท่าหัวเก๋งแต่ไม่รู้ว่าความเป็นจริงไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะพี่น้องเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ
นี่นะวิทย์ วิทย์เอาสายไฟวัดกันน้อยมันนี่เลย
ยายหนาราตัวเฮ้ย สายไฟอะไร
สายไฟ อยู่เตียตะน้อย โนโนโนตัว โนเก้าเก้าโน
เหยียบ โอเคครับฟื้นแล้วครับนี่ก็ จอดนานเกินไปครับ เลยสตาร์ทไปติด เลยได้เอาเอ่อนี่ครับ ตัวชาร์จครับตัวชาร์จมาชาร์จกระตุ้นแบตสักหน่อย นี่ก็ติดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะย้ายเอ่อเจ้ายักษ์ใหญ่ครับไปช่วยพี่ใหญ่ เจ้าทีเด็ดมักไฟร้อย โอ้น่าจะดึกพอสมควรนะพี่น้องเพราะว่าระยะทางก็ ไกลพอสมควรครับนี่ โอ้ ลอยสูงพอสมควรนะพี่น้อง ว่าจะนาบ จะนาบที่แปลว่าใหญ่ครับ
เบาเบา เบาเบา ให้มันมาแค่นี้เลย มาขึ้นเลย เดินเลย
โอ้ เออ ได้เด้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้อะไรนี่ ช่างภาพบ่
เฮ้ย หยุดเลย เฮ้ย พี่อันพี่เพื่อนเลย อ๋อ อ๋ออ๋อ
โตเลิงอ่ะบ้อง
เอาดามา
ยังเบนไหมอ่ะ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ทักษะขึ้นไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะขับเจ้าวีโก้นะ ว่ารถ ส่งน้ำมันนี่ เดี๋ยวเราขับรถนี้ไปตามไปครับ อ่ะคือรถพี่น้อง เอฟ ซี อุ้ยเกงขาดเป่าเลยแม่ โอ้ยตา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 ย โอเคครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับพี่น้องนี่ครับ ก็ขอกำลังใจกำลังเชียร์ครับช่วยเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยขึ้นมาโดย อย่างปลอดภัยนะพี่น้อง ส่วนเรื่องการจมลึกหรือไม่ลึกผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่า เพิ่ง เอ่อรู้ข่าวรู้ข่าวพร้อมๆกันกับ เอฟ ซี นะว่าเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยนี่ ไปรับงานชั่วโมงครับ จม
โซ่อยู่ไหน
ขึ้นแล้ว
ไปไปลากจะไปด้วย
จะไปรับป๋าใหญ่ก่อนครับเดี๋ยวป๋าใหญ่จะไปด้วยนะพี่น้อง โอ้โห งานนี้เหนื่อยแน่นอนครับเพราะว่า อากาศก็ มืดแล้วครับค่ำแล้วครับ จะเละตุ้มเป๊ะพอสมควรนะพี่น้องนะ นี่ก็เก็บงานครับเก็บงานแล้วพอดี เสร็จแล้วก็ไปรับจอบนะพี่น้องไปรับจอบ ไปรับจอบน่าจะลงสระเก่าหรือเปล่าเห็นว่าจิ้มดูแล้วครับว่าลงได้ ก็เลยลงไปครับก็เรียบร้อยครับเสียคริส โอ้โหจัดให้อีกแล้วครับงานหยาบอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามันจะลึกขนาดไหนนะ แต่ผมสอบถามเสียคริสไปแล้วว่ามิดหัวเก๋งว่าสั่น แต่จะมิดจริงไม่จริงนี่ผมไม่รู้นะพี่น้องเพราะว่าผมยังไม่เห็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราไป รอลุ้นรอชมพร้อมกันครับเดี๋ยวรอป๋าใหญ่ก่อนป๋าใหญ่น่าจะไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับ ระยะทางก็ไกลพอสมควรครับหลายโลอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โลได้ครับ กว่าจะไปถึงนั่นน่าน่าจะค่ำพอดีครับ สาว นี่ครับก็ไปยังไม่ถึงเลยนะพี่น้อง จอดก่อนไม่รู้ว่าเป็นไรเทเลอร์เป็นไรไม่รู้ เป็นไร
เดี๋ยวเรามาโคจะสนิทหน่อย
ขึ้นเครื่อง
เออเอารถมันเข้าลงก่อนเนาะ
ถ้าเอารถไมคโครลงแล้วเอารถเนี่ยไปร้านได้เลย เอาเอาเอา เจ ซี เอ็ม ไปร้านได้มันขับเบาได้ แต่มันขนหนักไม่ได้
แล้วอะไรปิดยังอยู่
วันนี้วันอาทิตย์ไม่เปิดมั้ง
ปิดหาแล้ว
ท่านเครื่องขาดนี่
อืม
เอาลงไหมบอก
หยับ เอ๊ะมาใหม่ สงสัยถึงวันนั้นนี่
มือ
หายเอง
ไม่เกี่ยว
เอานอนสนาม
มันขึ้นเดินมาไม่ได้เลย
ตั้งแต่ขึ้น
เออสั่นทั้งหมดเลยอ่ะ
สั่งแบบสั่งทั้งคันอ่ะ
แล้วไงต่อรอช่าง
ไม่มีอะไรหรอกตัวไอ้พัดลมไม่ไปโดน
อืมตีหม้อน้ำ
เสียงมันน้ำ นั่นแหละ
แล้วก็รอช่างครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายครับผม